วันนี้มาแวะเที่ยวเดินเล่นพันธ์สุขฟาร์มแอนด์ฟู้ด ชะอำจังหวัดเพชรบุรีกันนะครับ ตอนแรกจะแค่มาแวะกินกาแฟครับ แต่ข้างในมีที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยครับ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ภายในสวยงามครับ ตกแต่งสไตล์เมืองนอก มีของฝากขายนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารฝรั่งนะครับ อยู่ภายใน หรือเราจะเสียคนละ 50 บาทก็ได้นะครับ มาเดินเล่นข้างในฟาร์มครับ มีน้องแกะครับ คอยให้อาหารแล้วก็มีสนามยิงปืนนะครับ ภายในก็มีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยครับ ตกแต่งสวยงามครับ มีน้องม้านะครับ ให้เราคอยให้อาหารแล้วก็น้องกระต่ายครับ แวะมาถ่ายรูปเล่น ป้อนอาหารน้องๆกันได้ มีกิจกรรมให้ทำนะครับ ยิงปืนปาลูกโป่งครับ ครั้งละ 40 บาท ถ้าใครยิงได้ก็ได้ตุ๊กตากลับไป ร้านตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมนะครับ ชะอำขาขึ้นกรุงเทพนะครับ เลยปั๊มลุงเท่งมาประมาณ 2 กิโลเมตร ใครสนใจก็แวะมาดื่มกาแฟ แวะเที่ยวถ่ายรูปกันได้ครับผม